สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยามเที่ยงนี้นะครับ ผมก็จะมีสินค้านะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมซึ่งได้ทำการสั่งมาหมาดๆเลยนะครับ ซึ่งเพิ่งได้ทำการมาส่งเมื่อกี้นะครับ อ่าเขาบอกว่ามันเป็นสินค้าทดลองใช้ฟรีนะครับ จากบริษัท Droprich นะครับ อ่าผมเสียค่าขนส่งแค่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ นั่นก็คือสเปร่านะครับมิมูจู Jelly นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกับเจลที่เราเอาไว้กินเหมือนกับขนมนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของอาการชะลอผิวไม่ให้เราแก่เร็วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระตุ้นการทำงานของประสาทและสมองนะครับ จะทำให้ประสาทและสมองของเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับคุณคุณประโยชน์นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดนะครับ ช่วยป้องกันเชื้อโรคจากแบคทีเรียหรือ เชื้ออะไรต่างๆนะครับ เชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการอ่อนเพลียจากการนอนน้อยนะครับ แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบทำงานตอนกลางคืน อย่างเช่นเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ ชอบทำงานหลังเลิกงานอะไรเงี้ยเหมือนกับผมเนี่ยครับตีหนึ่งตีสองเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่าต้อง ตัดต่อช่วงหลังเลิกงานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการปรับระบบต่างๆของร่างกายให้สมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยป้องกันอาการภูมิแพ้ โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่มีอาการภูมิแพ้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มันดีขึ้นนะครับ ประโยชน์สรุปเลยประโยชน์ก็คือว่าเกี่ยวข้องกับ การเสริมสร้างผิวพรรณนะครับ กระตุ้นเซลล์ประสาทและสมองนะครับ สร้างเม็ดเลือดนะครับ ป้องกันการเจ็บป่วยจากแบคทีเรียต่างๆนะครับ แล้วก็รักษาความสมดุลของร่างกายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ให้ต่อสู้กับแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคต่างๆ ไม่ให้เข้ามากล้ำกายกับ ร่างกายของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สารสกัดอัดแน่นในซองเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่ามีสารสกัดอะไรบ้าง นะครับ ส่วนแต่ละตัวนะครับก็มี คุณภาพของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะตอบโจทย์กับแต่ละคนหรือเปล่านะครับ แต่ละคนก็ร่างกายไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันนะครับ ก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ผมก็ได้มาฟรีๆนะครับ จากบริษัท Droprich นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สมัครเลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับวันนี้ขอมารีวิวเพียงแค่นี้สำหรับนี้สวัสดีครับ